หลายคนอยู่กับงานเดิมๆ แต่ผมทนความจำเจไม่ไหว ผมและ Ford Ranger ได้สร้างธุรกิจจากความคาดหวังที่ไม่ใช่ของใคร แต่เป็นของผมเอง ผมธนากิจชินกิจการ เจ้าของโฮมสเตย์ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำ จังหวัดน่าน คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่กับการนั่งฝัน หรือคุณจะออกไปตามหามัน วันนี้คุณเลือกอะไร Ford Ranger ชนะทุกอุปสรรค
รายการต่อไปนี้ไม่เหมาะสมกับพวกแมลงสาบ
แต่ก่อนแต่ไรไปเอวตั้งไหนกันเฮาก็ไปด้วยกันถึงวันเส้นมวนใจ สวัสดีค่ะ
คุณธินวัฒน์คะ
สวัสดีค่ะคุณจีรวรรณคะ
วันนี้คุณหนาวไหมคะคุณธินวัฒน์
ดิฉันหนาวมากเลยค่ะคุณจีรวรรณคะ
ค่ะ เรามาทักทายคุณผู้ชมกันอย่างเป็นทางการหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะเข้าสู่รายการ
ค่ะ
VR
อา
Tour วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะคุณจิรวรรณคะ
เราอยู่กันที่ชุมชนหมู่บ้านบ้านหัวน้ำหมู่ 5 ตำบลศิลาแลงค่ะแล้ววันนี้เราจะไปที่ไหนเป็นที่แรกคะคุณธินวัฒน์
ที่แรกที่เราจะไปก็คือฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำค่ะเพราะฉะนั้นเราไปกันเลยค่ะคุณจิรวรรณคะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ทางขึ้นของฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำนะคะดูสิคะ ข้างทางเนี่ยก็จะมีดอกบัวตองที่เจ้าของเขาปลูกไว้นะคะเดี๋ยวเราจะไปพบปะกับเจ้าของที่นี่นะคะเดี๋ยวว่าสอบถามประวัติค่ะไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อนี่เป็นคนตีไหนครับเนี่ย
กรุงเทพ
คนกรุงเทพ
ก็อะไรที่มันเป็นการเกษตรก็ทำได้หมด
แล้วก็สร้างให้มันสวยแบบนี้ใช่ไหมครับ หรือว่ายังไงครับ
สร้างให้มันสวย
มันสวย
หมายความว่าไง คือที่มันสวยอยู่แล้วล่ะไม่ต้องทำอะไรมัน ไม่ต้องไปทำอะไรมัน นะก็แบบเดิมๆ ไม่ได้ปรับไม่ได้เปลี่ยนอะไร ต้นไม้เดิม ฟาร์มเห็ดก็แต่ก่อนก็อยู่ข้างบนพอดี มีที่พักก็เลยเอาฟาร์มเห็ดย้ายมาอยู่ข้างล่าง
โอเค
นะ
แล้วเห็ดที่นำมาเพาะมีกี่ชนิดคะ
ไม่เคยนับนะ
เยอะมากเลย
ก็5 6 5 6 7ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะแล้วมีวิธีเพาะอะไรติดอยู่แถวนั้นไหมคะ
ไม่มี วิธีเพาะเหรอ ไม่มีอะครับเพราะ ไม่ได้ คือที่อื่นมันจะเป็นบอร์ดใช่ไหมมีอะไรที่นี่ไม่มีอ่ะก็คือส่วนมากให้เข้ามาดู <coughs> คือไอ้บอร์ดอย่างนั้นอ่ะไปหาในเน็ตน่ะได้ มันมีเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามาดูแล้วมันจะได้เห็น ยังไงอ่ะ วิธีทำจริงอ่ะ เทคนิคอะไรที่ในบอร์ดมันบอกไม่ได้อ่ะอันนั้นนะมันดูได้ แต่ถ้าวิธีทำเนี่ย อินเทอร์เน็ตเนี่ย เหมือนกันหมด
ว้าว ว้าว
เห็ดที่ปลูกส่วนมากนี่เป็นเห็ดยังไงครับเห็ดอะไรครับ ส่วนมากส่วนใหญ่
เห็ดที่ตลาดมันกินกันน่ะ เราดูตลาดท้องถิ่นน่ะ ก็อย่าง เนี่ยกินเห็ดอะไรอะอย่างนั้นน่ะเราก็ต้องทำอย่างนั้นน่ะ <coughs> เพราะมันเป็นเห็ดที่ขายง่าย ถ้าไปทำเห็ดที่มันขายยากๆก็ จะไปขายใคร ถึงแม้จะไม่เล็กมีราคาเยอะเราก็ไม่รู้จะขายใคร
แล้วมันสร้างรายได้ต่อปีประมาณปีละกี่บาท ประมาณ
โอ้อันนี้ตอบยาก คือไม่ได้ทำเป็นอาชีพอย่างเดียว คือถ้าคนเขาทำอาชีพอย่างเดียวเนี่ยเขาก็น่าจะมีรายได้วัน อะไรนะถ้าเห็ด10 โลมันก็700ประมาณนั้น
แล้วเคยแล้วก่อนที่จะทำเคยคิดไหมคะว่าจะมีคนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะขนาดนี้
อืม ตอนแรกไม่ได้จะทำเป็นที่ท่องเที่ยว เพิ่งมาทำ คือน่านน่ะแต่ก่อนมันไม่มีคนมาเที่ยว ก็ไม่คิด ตอนหลังมันเริ่มมีคนมาเที่ยวเราก็เลยปรับตัวเอง
โอ้ยเหรอ
ครับ
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะตอนนี้พวกเราทั้งสองคนก็อยู่ในโรงเห็ดของบ้านหัวน้ำแล้วนะคะตอนนี้ เราก็ได้มาดูมาสอดส่องดูนะคะว่าเห็ดน่ะเขาปลูกกันยังไงเพาะกันยังไงค่ะเห็ดส่วนมากที่นี่ก็จะเป็นเห็ดที่สามารถกระจายและค้าขายได้ตามท้องถิ่นนะคะเพื่อตอบสนองความต้องการนะคะนี่คือหลักทางเศรษฐศาสตร์หนึ่งของ
ค่ะ
ผู้ผลิตค่ะ
เห็ดที่เพาะปลูกในโรงนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเห็ดหูหนู เห็ดยานางินะคะ ค่ะ เป็นต้นค่ะ
ตอนนี้นะคะดิฉันกำลังอยู่ในระหว่างเดินทางค่ะน่ากลัวมากเลยค่ะ ทาง6 ศอก 7 ศอกนะคะอันตรายมากเลยค่ะคุณคะ
มีเหวด้วยค่ะ
ดูทางข้างหน้าสิคะ ว้าวน่ากลัวมากเลยค่ะหนาวด้วยค่ะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะเออ
น่ากลัวจังเลย ขี่รถลงดอย
อาราตาตาอาราตาตาอาราตาตา อาราตาตา
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พาท่านผู้ชมมาดูการทำเกษตรแบบขั้นบันไดค่ะ ซึ่งเป็นการวางโครงสร้างที่มีประสิทธิภาพทำให้ได้ผลผลิตที่ดี สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ ดูสิคะ
ตอนนี้นะคะพวกเรากำลังจะเดินทางไปวังศิลากันนะคะถนนหนทางก็ยากลำบากพอสมควรนะคะ แต่เพื่องานค่ะ เราจะต้องไปอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ดูสิคะบรรยากาศและ ลักษณะทางภูมิประเทศนะคะ สวยงามมากเลยค่ะอุ้ยตายละตื่นเต้นจังเลยค่ะ ทุกคนค่ะเราจะไปวังศิลากันนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วังศิลากันนะคะ ดูสิคะภาพบรรยากาศความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าสวยสดงดงามมากทีเดียวค่ะ วังศิลาเกิดจากรอยเลื่อนตัวนะคะ ที่ภูเขาเนี่ยทั้งตอนแรกเป็นหนึ่งลูกก่อนนะคะ แล้วก็แยกออกจากกันค่ะ แยกออกจากกันเพราะหินหนืดนะคะ จากใต้พิภพดันตัวขึ้นมาค่ะทำให้เกิดรอยแยกนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าโดยที่มีแม่น้ำนะคะตัดผ่านระหว่างซอกเขาทั้งสองลูกค่ะ ตัดภาพไปที่คุณจีรวรรณนะคะ
ค่ะ คุณพินวัฒน์คะ คุณดูสิคะ หินเป็นชั้นอย่างเงี้ยค่ะ คุณว่าสวยไหมคะ
สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ จะเห็นความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่านะคะ ดูจากต้นมอส ที่เขียวขจีผืนป่าที่เขียวชอุ่มสายน้ำลำธารนะคะ ที่ส่องประกายวิบวับเลยค่ะ จากที่เราไปวังศิลาที่อยู่เบื้องล่างแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ ผาผึ้งต่อนะคะเพราะมันมีผึ้งด้วยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
จากการเดินทางมานะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่วังปู่คำแล้วค่ะ ถ้าเดินไปอีกเรื่อยๆก็คงจะถึงแล้วนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ผาผึ้งแล้วนะคะ เชิญดูข้างบนนั้นได้เลยค่ะโอ้โห
ค่ะ เพื่อนๆนะคะ อาจจะมองเห็นแต่ผานะคะ อาจจะมองไม่เห็นรังผึ้งเพราะผึ้งเนี่ยได้ย้ายออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อาจจะเห็นแต่รังร้างค่ะ แล้วก็มองเห็นได้แค่ 3-4 รังแค่นั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นเพื่อนๆก็สามารถมาดูได้นะคะ เพราะกล้องอาจจะมองเห็น รังผึ้งไม่ค่อยชัดนะคะ
ค่ะสำหรับรายการ VR Tour ในวันนี้นะคะ จากการเดินทางอันยาวนานของเราเราก็ต้องขอจบ การเดินทางในวันนี้ลงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากเมืองฟุ้งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดไกลบ่ได้ไหมจากจร
นี่นะคะเราก็มาถึง
คืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์
ยอด เงียบ
ก่อนนอนฉันอาวรณ์อาวรณ์ อยู่ไกลละหัวใจไม่ อยู่ไกลละหัวใจไม่
คิดไปจะได้บ้าง
คิดทอดไปกองฟางคิดทอดตอนนางนอนร้องแล งอยู่เมืองกรุงวุ่นวายหลายใจบ่ได้มาลันแก
บอลใส่กูกา ขอขาเดียวขาที่ขาสุดท้าย
อยู่บนหน้าป่าดอนเงียบวังเวงบ่ได้เกรง
แต่ก่อนแต่ไร
ใคร ยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจ
ไปแอวตั้งไหน กัน
บ่เคยเปลี่ยนไปและหัวใจนั้นเหนียว
เขาก็ไปด้วยกัน ซึ่งวันเซนมวนใจ
อยู่กรุงและหัวใจ
สวัสดีค่ะคุณจิรวรรณค่ะ
อยู่กรุงและหัวใจแน่น
คุณทินวัฒน์คะวันนี้คุณหนาวไหมคะ
ผู้สาวลูกนี้ยังปลีใจ
หนาวมากเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
ตัวเอ
ค่ะ
ง
วันนี้เรามาโอ้ยคิดมาไม่บอกอู้จื่อ
ไอ้ซุกไอ้ใจจะถึงไอ้น้อยแอวบ้างถ้า
ไล่กา
รายการนะ
บาดใจเขาต้องสวัสดี
หากว่าอายรับฟังนับจาก
คุณ
เหรอ
รายการเกิดเพลง
ผู้ชมก่อนแล้วก็อู้จื่อรายการอีอ้อย
นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนาย
กำลังจะเข้าได้เข้าเข็ม
อ้อย
เอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเอง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เสียงเพลงกล่อม
คุณจีรวรรณ
คุณทินวัฒน์คะวันนี้คุณหนาวไหมคะ
แดนทุ่งลุยลา
หนาวมากเลยค่ะ
อยู่เมืองกรุงเต็มทน
ค่ะเรามาทักทายคุณผู้ชมกันอย่างเป็นทางการหน่อยนะคะ
บอกคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ
สวัสดีค่ะ
อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกราน
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ VR Tour วันนี้นะคะเราอยู่ที่ บ้านหัวน้ำ
ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมั่น
เต้นมากมึงถาม
หมู่ที่ 5
ไม่มีชายใดจะฝังใจ
กูอ่ะตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหน
อู้ไปเลยไปอย่างแรกอันนั้นเดียวตันอันนั้น
ยึดมั่นคิดฮอดแดนอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลา
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ในระหว่างเดินทางค่ะทุกคนคะน่ากลัวและน่าตื่นเต้นมากเลยทีเดียวนะคะดูโค้งข้างหน้าสิคะโค้ง6 ศอก 7 ศอกค่ะน่ากลัวน่ากลัว พูดดูสิคะชาวบ้านเขากำลังออกมาทำมาหากินค่ะตอนเช้า
ไอ้ซุกไอ้ใจจะถึงไอ้น้อยเอวบางถ้าหากว่าอายรับฟังนับจากรายการเกิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเอง
เราพบกับบรรยากาศ ใสๆ ของสไตล์ลูกทุ่งนะคะสไตล์เพื่อชีวิต บ้านเมือง น่าอยู่น่ากินมากเลยทีเดียวนะคะ
ขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลายเกิดเมืองกรุงเต็มทนบอกคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ
อู้เลยเหรอ เอาใหม่ก็ทำไมนึงมาหนึ่งอะไรอย่าง
อยากจะกลับบ้านนาทุ่ง
ก็
หนึ่งสอง
ลุยลายให้สบายหัวใจ
ทางยากมากลำบาก
เมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล
ทางยากลำบากมากเลยค่ะคุณครูคะคุณครูดูอยู่นะคะ
อยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกราน
หรือว่าเพื่อนๆก็ได้นะคะอนุโมทนาให้ดิฉันได้เกรด 4 ด้วยนะคะไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะฝัง
ว้าวว้าว